ขบวนธรรมดาที่ 255 นะครับ ต้นทางธนบุรีไปทางหลังสวนนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ Alsthom 4143 นะครับ กำลังผ่านเครื่องกั้นนะครับ บริเวณ ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ ทางด้านเหนือนะครับ